ทิพที่สองอราภูสหภูเทวาชลามกิสิคารีวาอริทักาจารชาจะอุมาบุปานิพาสิงห์วารุณาสหะธมาจักรุจตจัจเนจิกาสุรยารุจิราคูอาคูวาสวัณีสินโนทเสติทศธากายาสเพยนันตะวัณยิโณุทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตทศเสโนโมทามานาภิกกมูภิกขุนางสนพิสิงวานัง สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุดมาคิธาปะถุสิกาอาคูมอาคูมโนปะถุสิกาคาคูหารโยเทวายเจโรอิตวาสิโนปราคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโนทัศเสตระสาทายาสเพยนัตตวัตินโนทิมัโตสุติมโตวันนามันโตสัสสิโนมมทามนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวะนังสุกาคารุมหาอรุณาคูเวคานาสาสหะทุเอาทาตะไคหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขนาสุธามัตตาหารากชามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปาชุนโยทิสาภิวัสติ ทศเสิ็เทสะสาธากายาสเพะนนาตะวัติโนยที่มันโตสติมันโตวนาวันโตวัสติโนโมธามานาภิกามงภิกุนัสมิติงวนัง เคมียาตุศ hey ิายามากันทย์ศาสตส์สิโนสัมพิตการามาเศรษฐาสตินามาจาอาสวานิมานรตินโออาคูอาคาคูปารานิมิตาทัสเซเตทัสสาทากายาสัพภะนันตะวัตินิหนุที่มันโตสติมันโตวนาวันโตยศศสเโนมบุามานาภิกขุโมภิคุณอกาลนิติงวะนังสันเทเตเทวานิกายาสัพภะนันตะวัตินิหนนามันวาเยนาอาคันจุนเยจันเนสติสานสหปปุถะชาติมารคีรัง โอทะตินนามนาสวังระเขมโมคาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุปรามาปรมตโตจ่ปุตตาอิธิมาโตสหะจันนางูมารโรติโสจะาโสปะกะสัมิติงวะนังสหัสสะพะสหัสสะพระมารโอการนางมหากรมะพิทติอุปปันโนจติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัศิทาอิสระอากุปเจกะวะสาวัตินโนเตสัญจะมัตโตวาคาฮาริโตปริวาริโตเตสัสเพปิกันเตสิน เทเทเวสพัมเกเมรัสเซนาภิการมีปัญจการาสามัญที่ยังเอทาคันธาทาพันธาพันธาทาราคนณาพันธามัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจธา โกจินางอิติตถทมหาเสนกันหเสนนงอาเปสัยิปปนิณาธาระมหจัสรังกตวานาเทระวังยถาปวสโกเมโคธนายันตวสวิชุโกสธาสปจุธาวัติสังกุตตออสยังวเสตัญจาัพังอภิญายะว่าวากิตวานาจักุมาระตวมันตยิสตาสาวเกสาสเนรเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชาณธาภิกขโว เตจตตปะมากาลงสุตวาพุทธศาสนานวิตราเขหิปการมงเนสังลมันปีอินชอยู่สพิวิชชตาสังฆามาปยาติตายาสสินโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตเสนสุตาติโมสดจุนาชยาปกรณ์โมเมพุทธเตชสารอัตนัตยาธามิกาเตจัปสิทธิปสีเทวานรยญาปรมสุราสิธิปมาจจะอินทราจจะตุโรกาคัมภีรักกาสมพุทธาปูตุงคังคาจัตสัพรมาชยาประสิทธิปวันตุเตชยาชยาธรณีธรณีอุตติอุตตินาทินาทีชยาชยาคน The ถ้าคนละตนละนิสัยุไรใสเส็จนะเมนราจะพนนรชีชยาชยาคัมบีราสมพีนาเคธนาคีปิสาจัปุตตะกาลีชยาชยาทุนิวิตาโรคีชยาชยาสังคีสุธาทานมุขชาชยาชยาวรุณามุขะสัตตาชยาชยาจัปปารินาคากุลคุณทกชยาชยาคนเจคนาตุรงสุภราผู้ชงสีหะปยาคาทีปาชยาชยาวรุณามุขะยาตาชิตะชิตะเซนารีบุณนาสุธีนารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวีชายาชยาธรณีตะเร สัทาสุชัยยาชายะชายะธรณีสัตตินสัทธาชายะชายะมังกรารัญญาปะวะัเคชยะชยะอรุณายาเเคชายชาชยารักษสะสุราู้ชาเตชา ชยยะชยะพรหมเมธนาคาชยะชยะราชาธิราชาชัยชยะชยะปัทวินสัพพังชยะชยะอารันตาปเจกะปุทธสาวังชยะชยะมาเหงสุโรหะโรหาลินเทวาชยะชยะพรหมาสุรัคโขชยะชยะนาโควิรุทธกโรรุปกะโฉนทิมารวิอินโตเจเวนะเตโยจักปูแวโรบรุโนปิจักอาคิวายโยจักปะชุนหะปุมาโรทัตระทะโกอัฐาราสะ มหาเทวสิทิตาปราสาทอทธายศอิสินโนนาสาวกกาสภายะรามบวันตุเตชยาธโมจะสังโคจธตสปารโรจชยกังเอเตนะชยเตเจนะชยาโสกิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะหงุตเตชจยมังฆราชโยปิพุทธศาสตริมโตอายามราสาจะปปิมโตปราชโยุโคสยามบทิมันเตปโมทิตาชยาตถาพระมกนามิสินโนชโยปิพุทธศาสตริมโตอายามราสาจะปปิมโตปราชโยุโคสยามบทิมันเตปโมทิตาชยาต ถาวิสิอินทคนาเมหิสินโนชยปีพุทธศสิริมตัตอายงราสาจาปิมมตปราชยุโสยามบริมนตีบุหิตาชยตาถาเทวดาคเหสินโนชยปีพุทธาสิริมตอายางปราสาจาปิกมมตัวปราชยอุโสยามบริมตีบุหิตาชยาตาถาสุปนคนาเมหิสิโนชยปิพุทธศัิริมตอายางปราสาจปิกมมตปราชโยอุโสยามบริมนตีบุหิตาชยาตาถาธนคณาเมหิสิโน เยปิกพุทสศาสิ์สมโตอายามาราสาจาปปิมโตปราชายุโอปุษยมุทิมนเตปุทิตาชยาตถาภราปมะฆนาเมฮิสินโอชยโตโพธิยาโมเรสกายนังนันทิวัฒโนเอวังตวังมิชโยโหัิชยันสุชยามังคะเลอปราชิตาปารังเกสีเสษปัทวิโภคเรพิเศเกศาภาพุทธานังอาคัปโตโมทติสุนักขตังสมุขกลางสุภาปตังโุทิตังสุขโนสมุทโตจัสมุทังปรมัจริสุปะฏิกนังกายกรรมมาวจากรรมมาปะฏิกนังปะฏิกนัง มนุกกะมังปนิติเตปราคินาปราคินาน ality, day, ิขตวานาลาพันตเถปราคินิเอเตอัรธาสกิตาวิรุฬหธาสาสเนอารกาสุกิตาโหตาสหัสภัยยติภิสุนันตุโกนโตเยเทวอสเมิงธานเนธิกตาธิกายุกาสธาหุตุสุกิตาหุตุสัพพธา แักขันตูสภาสตาัตตานังแักขันตูจินัสสาสนาญาการจิปัฒนาเตสงังสัพเพปกาุเรนตุมโนระถายุตากาเรภาวะสันตุวัสังมาสาวราหกาโลกาจุปัฏฐาเตสังนิวาเรนตุจัสัปปทาคายาสุขังติตาสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมัญญาภควาสาวทียงังวิหารติชัยตาวะเนอยนาคะ พิธีกัสสาอารามีตันราโขภะคะวะพิกัวมันเตศิพิกพิฆวติภะทันเตติโคเตพิขูะคะวัตโตปจัโสสุมคะวะเอตตะท้าวจาวาทาวะพิฆเวตตาคาตานังนุปทาวาตตาคาตานังทิตาวะสาธาตุตามิตตาธรรมานิยมตาสเพสังคารานิจจติตามตาถาคตอภิสังขุชิติอภิสเมตติอภิสังขุชิตวะอภิสเมตตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเป เตเปติวิวาติวิพาชาติอุตานิกโรติสเพสังคารานิจติอวทาวาพิขเวตตาคตานังอุปทาวาตาคตานังทิตาวาสาธาตุตมิตตาตามานิยามตาสเพสังคาราทุขติตังตาคาโตอภพิสัมปุชติอภิสเมียนเตอภิสัมปุจิตวาพิสเมนตวะจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติ วิวารติวิภาชาติอุตานิกรโรติสเปสังคาราทุกขาติอุปทาวาภิกเวตถาคตานางังอุปัฏาวาตถาคตานางังทิตาวาสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมานาตาติต่างตถาคตอภิสัมปชติอภิสมนติอภิสัมปชิตวาอภิสมณตวา่ตวา อาทิตติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวรารติวิภาชาติอุตานิกโรติสเฟธมานาตาติอิทามาโอจกักปะคะวาอันตามนาเต,ตพิกูปะคะวะโตภาสิตังอาภินันทุนติ มาสวดพระเทวกราตตคาถาอริตังนาวะคะเมยาะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถีงถสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประมวลสิ่งที่ยังไม่มาถึงอธิตีตามไปหินตังอปปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตถาตาตถาวิปัสสติอสังหีรังสังขปังตังวิธรรมมานูรุหเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่นคอนแคนเขาควรพ่อปุณการเช่นนั้นไว้อจวาากิมตะ ังโกชัญญาบรณังสุเวความเพียรแ่งกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้คำตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคาราเตนะมหาเสนนาะมัจจุนาพักการผัดเพียงต่อมัจจุราซึมีเศษนามากยอมไม่มีสำหรับดาวเอวาวิหาริมาตาปินอหรตัมะตันทิตาตังเวพะเทกาลาโตติสันโตอาจิคเตมนุนิมุนีู้้สงบย่อมกล่าวเรียกว่ามีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกตดขนันธการหวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ในเพียงราตรีเดียวก็น่าชม วุตสวัธรรมะสังเวคขปัจเจเวคณะสเพสังคารานิจจาสังขารคือดร่างกายจิตใจและโูกและโลกประธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันมีเที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขะสังขารคือร่างกายจิตใจและโูกประธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นลูกทนยากก็เกิดขึ้นแล้วแก่จากตายไปสเปธรรมะนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังงจขอไม่่ยยังืนจีวมรณังความตายเป็นของยยัั่งืนอวสไม ตับปางราจะพึงาตายเป็นแทมรณะปริโยสานางเมชีวตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังใมอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงโบรณังเวนิยตังส่วนไปของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่ชาสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน ิญญาณจุดโตอันเขาทิงเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตตุซึ่งแผ่นดินกริงเขารังอีวาประดุดดางว่าท่านมาได้ท่านฟืนนิระถานหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัตสังคาราสังขาราทั้งหลายไม่เทียงหนออุปทายะอุปทาวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความสมไปเป็นธรรม ชิตวานิุชันติมีคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโวสุโ,โขความว่าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจาสทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุมจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะ่าหัางมริสามิ